สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแยมอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะยังจะมาสอนแต่งหน้าในลุคนี้เลยค่ะ เป็นลุคหวานๆใสๆนะคะ กันน้ำกันเหงื่อแต่งครั้งเดียวนะคะ สามารถติดทนอยู่ได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องเติมเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นที่หน้าสดกันเลยนะคะ จะลงตามด้วยรองพื้นนะคะ แบบแท่งนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อโซสกินนะคะ เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากๆเลย สามารถปกปิดได้แบบดีมากๆเลยนะคะ มันจะมาเป็นแท่งแบบนี้ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีเวอร์มากๆนะคะ ใครที่แบบเป็นรอยแผลเป็นตามตัวเวลาไปสมัครแอร์อะไรเงี้ย ก็สามารถเอามาทาได้เลยนะคะ เนื้อของเขาคือมันดีมากอะทุกคนดูดิ มันปกปิดดีมากนี่นะคะ ปิดแบบเส้นเลือดหายไปเลยอะ ยิมก็จะทาลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะยิมก็ใช้แปรงแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นของโซสกินเหมือนกันนะคะ เกลี่ยค่ะ เกลี่ยไปแบบนี้ค่อยๆถูไปนะคะ หลังจากที่แยมลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แยมก็จะตามด้วย cushion นะคะ อันนี้จะเป็น ซี ซี cushion ของโซสกินนะคะ เป็นสีอมส้มนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะแยมต้องลงก่อนทาแป้งนะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อ cushion นะคะ ก็ให้ทาก่อนลงแป้งนั่นเองจะได้ไม่เป็นคราบนะคะ ตัวนี้จะ สีน่ารักมาก ทาไปนิดนึงพอนะ เดี๋ยวแก้มแดงเป็นตุ่นลิง หลังจากที่ลง blush on เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เยมก็จะใช้เป็น highlighter นะคะ อันนี้เป็น ซี ซี Cushion Highlight ของ โซสกินนะคะ ให้ทาไปบริเวณ สันจมูกคางอะไรแบบนี้ เพื่อเพิ่มความพุ่งให้ใบหน้าของเรานะคะ ตอนนี้อาจจะดูประหลาดๆนิดนึง เพราะว่า ยังไม่ได้เขียนคิ้วอะไรอย่างนี้นะคะ เยมจะลงตัวที่เป็น cushion ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเยมจะทาแป้งทับนะคะ หลังจากที่ไฮไลท์หน้ากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะยิมก็จะมา shading หน้านะคะ ให้หน้าของเราเรียวเล็กมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะยิมจะใช้ตัวนี้เลย ซี ซี Cushion นะคะ shading นะคะของ โซสกินค่ะ เฉดไปตามข้างแก้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงกรามก็จะทำให้หน้าเรายิ่งดู เรียวนะคะ ดูคมมากยิ่งขึ้น เห็นไหมทุกคนฝั่งนี้หน้าดูแบบ เรียวเล็กเลยอะ แล้วเราก็มาลงอีกข้างหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเยมก็จะตามด้วยแป้งค่ะ วันนี้เยมจะใช้แป้งตัวนี้เลยดีมากๆตัวนี้นะ ใช้แล้วหน้าเนียนกริบเลยนะคะ So Skin Illuminating Foundation Powder นะคะ มีกันแดดด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ข้างในจะมีกระจกให้มาแบบใหญ่มากๆเลย มีฟองน้ำนุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดว่าจะมีแป้งเก๋มากๆเลยนะสำหรับอันนี้นะคะเยมใช้เบอร์ศูนย์สองนะคะ สีไว้ค่ะก็ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ เยมก็จะเน้นการแต่งหน้าที่เป็นแบบแมตต์นะคะ จากส่วนใหญ่ เพราะว่าไม่อยากให้หน้าของเราเยิ้มนะ เพราะว่าอากาศที่ดูไบเนี่ยมันร้อนมาก ช่วงหน้าร้อนเนี่ยร้อนถึง ห้าสิบ องศาเลยทีเดียว ร้อนแบบไหม้กันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนดูสิ ข้างที่ทานะคะ อันนี้กับข้างที่ยังไม่ทานะคะ อันนี้มันปกปิดดีมาก แก้มของเราหายไปแล้วนะคะ สีก็จะ drop ลงนิดนึงนะเยมก็เลยจะทาเข้มไว้ก่อนนิดนึง ในขั้นตอนนี้นะคะ เยมก็จะตามด้วยการเขียนคิ้วนะคะ วันนี้เยมใช้ three in one So Skin Eyebrow Pencil นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นเบอร์ศูนย์สองค่ะ จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เหมาะกับคนที่มีผมสีเข้มนะ ช่วงนี้ก็เยมผมสีเข้มนะคะ นี่หัวของเขาก็จะมาเป็นหัวหัวตัดหัวเหลี่ยมแบบนี้นะคะก็ใช้ง่ายเลยนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้าอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเขียนคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยิมก็จะตามด้วย Eyeshadow Bar ค่ะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ สี Dolly Mix นะคะ ตัวนี้สีน่ารักมากๆเลยอ่ะทุกคน นี่มันจะออกเป็นสีชมพูชมพูนะ น่ารักไหม ยิมก็จะทานะคะ ลงไปที่เปลือกตาแบบนี้ มันก็จะออกสีแบบเป็นสองสีผสมกัน น่ารักมากอ่ะ สีแบบว่าชัดมากมาย สีมันชัดมากเลยอะทุกคน สวยมาก นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เยี่ยมก็จะลงตามด้วย อายไลเนอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็น Super Black Eyeliner เป็นแบบกันน้ำนะคะ Waterproof นะ นี่ หัวของเขามันจะเล็กมากเลยทุกคน ดูดิ แค่นี้เองนะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเขียน อายไลเนอร์แรกๆนะคะ ก็จะควบคุมง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเขียน อายไลเนอร์ให้ชิดขอบตานะคะ เส้นเล็กอะไรอย่างงี้ อันนี้ตอบโจทย์มาก ได้แล้วนะคะ หนึ่งข้าง ตาของเราก็จะดูแบบว่าหวานขึ้นมาเลยอะเนาะ มาอีกข้างนะคะทุกคน ก็เสร็จแล้วนะคะ เขียนตาค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนแยมก็จะใช้เป็นเอ่อ eye pencil นะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อดินสอนะคะ เอาไว้เขียน inner line ด้านในนั่นเอง คือแยมเห็นหลายๆคนอ่ะชอบแบบเขียน eyeliner แต่ไม่ยอมระบายด้านใน มันก็จะทำให้ดูแบบว่าไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ไม่เนียนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าช่องข้างในเนี่ยมันจะยังมีสีขาวๆอยู่เห็นไหม ถ้าเปรียบเทียบกับข้างนี้กับข้างนี้นะคะ ข้างนี้นะคะ ดูตาหวานดูเป๊ะขึ้นเยอะเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ดัดขนตาค่ะ วันนี้จะไม่ติดเอ่อขนตาปลอมนะคะทุกคน เพราะว่าอยากจะให้ดูแบบเป็นลุคที่ใสๆธรรมชาติเป็นแบบ everyday หน่อย everyday look อะไรอย่างนี้นะคะ เฮ้ยทุกคนที่ดัดขนตาอันนี้ดีมากอะดูดิ ขนตางอนแบบงอนเด้งมากนะ อันนี้เป็นของโซสกินเหมือนกันนะคะ ใช้เพิ่งเปิดชาครั้งแรกเลยนะในคลิปนี้นะ เด้งอะเด้งมากเลยอะทุกคน จากนั้นนะคะยังก็จะตามด้วยการปัดมาสคาร่านะคะ วันนี้แยมใช้ โซสกิน Super Long Lasting Mascara นะคะ ดูแพ็กเกจของเขา ลดเวอร์วังอลังการมากทุกคน ตัวนี้นะคะก็เป็นมาสคาร่าที่กันน้ำกันเหงื่อกันทุกอย่างเลย มาสคาร่าตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ขนตาของเราดูหนาขึ้นดูยาวขึ้นนั่นเองดูดิ เห็นไหม เฮ้ย มันดีมาก ขนตาแบบยาวขึ้นมาเลยทุกคน โดยไม่ต้องติดขนตาปลอมเลย ฟูมากเลยนะคะ เอาขนตาล่างบ้าง โอ้ ตาแบบว่ากลมโตบิงบิงเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เยี่ยมก็จะทาอายแชโดว์บาร์นะคะ ด้านล่างตรงหัวตาอย่างนี้เพิ่มความวิ้งมากยิ่งขึ้นนะนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ สีเลิฟซากุระค่ะ สำหรับสีปากในวันนี้นะคะ ทุกคนมาแบบว่าอลังการมากเลย อันนี้จะเป็นเซตหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเซตสอง คือแบบว่ามีหลายสีมาก ใช้สีอะไรดีอะทุกคน <laughs> ช่วยคิดหน่อย เดี๋ยวเรามาลองสีแบบออกพีชพีชกันดีไหมอันนี้ก็เป็นเซตหนึ่งเลยนะคะ นี่ ยังจะเลือกเบอร์ ศูนย์หกมาใช้ก่อนละกัน มันเป็นออกพีชพีชนะคะ เข้ากับการแต่งหน้าในวันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า มันจะเข้าหรือเปล่าเนาะ นี่ ทาแค่ด้านในก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ยิมจะใช้สีเบอร์ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นน้ำตาลนูดๆ ออทาตรงขอบนะคะ สีนี้สวยมากอะทุกคน น่ารักมาก ก็ประมาณนี้นะคะ ลุคในวันนี้ ยิมก็จะปล่อยผมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยต่างหูมุกนะคะ เห็นช่วงนี้เขาแบบว่าฮิตกันนะ ยิมก็ไปถอยมาเลยจากสยามนะคะ ช่วงที่กลับไทยคราวที่แล้ว เกามากอะทุกคน เกาสุดๆนะคะ ลุคนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคหวานๆใสๆเกาหลีเกาหลีนะคะ ยังก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะคะ เพราะว่าลุคนี้เนี่ยสามารถแต่งได้ทุกวันเลยนะ แล้วก็จะทำให้หน้าของเราดูเด็กขึ้นด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ยังก็ต้องขอตัวลาออกไปช้อปปิ้งก่อนนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย